ครับผมเดี๋ยวจะพามาเช็คอาการของเครื่องซักผ้านะครับ มอเตอร์ปั่นแห้งนะครับ ปั่นแห้งไม่หมุนนะครับผม เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูนะครับ นี่ผมเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นมอเตอร์ปั่นแห้งนะครับตัวนี้ ส่วนมอเตอร์ซักก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มอเตอร์ซักจะมีสายพานนะครับ ตรงนี้ ใต้นี้นะครับ ตรงนู้นจะเป็นมอเตอร์ซักนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั่นแห้ง ปั่นแห้งจะไม่มีสายพานนะครับ จะยิงตรงมาจากเพลาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ ฟังเสียงนะครับ เห็นไหมค้างอืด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 นะครับ ไม่หมุนนะครับ ไม่หมุนนะครับ ค้างอืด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  เห็นไหมครับเนี่ยอาการอาการอย่างนี้เนี่ย บางคนก็ว่ามอเตอร์ไหม้นะครับเนี่ยมอเตอร์ ช็อตนะครับออกตัวไม่ได้คาปาเสียอะไรเงี้ย ให้เราเช็คดูให้ดีก่อนนะครับ เห็นเห็นสายได้ไหมครับเนี่ย สาย อาการอาการนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับช็อตรอบก็เกิดขึ้นได้คาปาเสียก็เกิดขึ้นได้นะครับสตาร์ทตัวไม่ออก หรือว่ามอ ตัวมอเตอร์เองติดนะครับ เพราะว่าน้ำมันหยดเข้าเข้าลูกตัวลูกปืนนะครับ ลูกปืนทำให้ลูกปืนไม่หมุนนะครับ แต่อาการตัวเนี้ยเนี่ยจะเห็นได้ชัดเห็นนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นสายสายสายเบรกนะครับ สายเบรกใช่ สายเบรกมันขาดนะครับ สายเบรกเวลาดึงเวลาเราปิดฝาเครื่องซักผ้านะครับเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดอีกทีนะครับ เปิด เปิดเสร็จอ่ะไม่หมุนนะครับผมจะดึงอ่ะดึงเบรกเห็นไหมครับ ดึงเบรกปุ๊บ นี่ครับ ดึงเบรกปุ๊บมอเตอร์หมุนนะครับ เวลาเราปิดฝา ปิดฝาเอ่อ ปิดฝาอบนะครับ เอาลงหยุดนะครับ ดึงเบรกปุ๊บหมุนนะครับ เอาเบรกลงหยุดนะครับดึงเบรกหมุนนะครับ พอเราเบรกลงหยุดนะครับ อย่างนี้เปิดค้างไว้นานๆนี่ทำให้มอเตอร์มันไหม้ได้นะครับ ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนสายเบรกนะครับ สายดึงเบรกนี่นะครับ เปลี่ยนสายดึงเบรกก็น่าจะใช้ได้นะครับตัวนี้ ครับ อาการ ปั่นแห้งไม่หมุนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับผม นี่นะครับเปลี่ยนสายเบรกก็ใช้ได้แล้วครับผมครับสายเบรกมันอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยมาดูกันมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย สายเบรกมันอยู่ตรงฝานี่นะครับ เห็นไหมเวลาเราเปิดฝา เปิดฝาเครื่องเครื่องปั่น มันก็จะเบรกนะครับ เวลาเราลงปุ๊บ มันก็จะดึงเบรกให้จากออกนะครับ มอเตอร์ก็จะทำงานได้นะครับ เวลาเราปิดปุ๊บ เวลาเราปิดทำงาน แต่เวลาเราเปิดปุ๊บ สวิตช์ตัวนี้ก็จะจากนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะจากออก ตัดไฟพร้อมกับเบรกนะครับ เนี่ยตัวนี้สายเบรกตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ก็ใช้ได้แล้วนะครับผม ไม่มีอะไรนะครับ เปลี่ยนสายเบรกก็ใช้ได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ